สวัสดีนะครับผู้ที่ติดตามช่องของเรานะครับ ในวันนี้นะครับมีคนถามว่าถ้าจะเล่นกับบอทพี่ต้องเข้าตรงไหนนะครับของยูรินะฮะ ก็มันจะมีหน้านี้ใช่ไหมเป็นหน้าเมนูหลักนะครับ เข้าตรงนี้ครับ skirmish อะไรเนี่ยเนี่ย skirmish จากนั้นก็เลือกแผนที่ครับคุณจะเอาแผนที่อะไรสมมติเอาแผนที่แบบ โปรเลยอ่ะ แปด ที่นะครับแปดคนนะครับ เขาตั้งเลยนะครับนี่แผนที่เลือกแผนที่ก่อนนะแล้วก็มาเลือกด้านข้างนะครับว่าจะเอา AI แบบ brutal หรือเปล่านะ อ่าแล้วก็เลือก AI นะครับว่า hard หรือเปล่าผมเอา hard แล้วกันอ่า hard ไปเลยนะครับ เอาทั้งหมดเลยเป็น hard นะฮะจัดไป random อ่ะผมเป็นยูริด้วยกันนะครับ random color ได้นะหรือว่าเลือก color ก็ได้นะครับนะ ทีมก็เลือกตามที่คุณต้องการนะครับจากนั้นก็กด launch game นะครับเพื่อเข้าสู่เกม ปึ๊บมันก็จะเข้าเกมให้ คือเล่นกับบอทนะกรณีนี้นะครับ เห็นไหม ดาวน์โหลดปึ๊บนะฮะ มาแล้วนะครับ
We build for Yuri. I hear and obey. Where do you want set up? Moving building materials.
มาแล้วมาแล้ว
For Yuri's army. For Yuri's army. Relocating construction site. Relocating construction site. Moving building materials. Moving building materials. Moving building materials. Where do you want set up?
กลางไม่ ได้ เชิญ ศัตรูกลางไม่
Where do you want set up?
ได้
New construction options.
โอเค เรียบร้อย
Building.
เฮ้ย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 
New construction options. Building. Construction complete.
มาแล้วนะครับอ๋อมันเป็น
Building.
อ๋อตาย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 
Construction complete. Our base is under attack.
มาอย่างไวฮะ
Cancel.
เรียบร้อย
Unit lost.
นี่ Brutal AI ไม่โคตรโหด จบเลย
Our base is under attack.
จบ เลย
Our base is under attack.
โคตรไว ไม่ไกล
Unit lost. You have lost.
นะก็ เล่นกับ AI ก็มีประมาณนี้นะครับเล่นกับบอทเนาะโอเคนะครับขอบคุณที่รับชมฮะขอบคุณครับ